นะคนที่มีความโลภครอบงำก็สามารถออกกลอุบายเบียดเบียนผู้อื่นได้อย่างน่าอัศจรรย์ นะคนที่จมอยู่ด้วยอารมณ์ของความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธก็จิตใจก็มืดสนิทเลยคิดอย่างเดียวคือจะทำร้ายทำลายกันให้พังกันไปอย่างเดียวเลย นะเพราะความอาฆาตเพราะความเข้าใจผิดเพราะความเห็นผิด เข้าใจว่าเราจะได้จะเป็นจะมีอยู่ในโลกใบนี้ จริงๆแล้วโลกนี้เป็นเพียงแค่ เครื่องอาศัยชั่วคราวของพวกเรา เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยชั่วคราว ที่ใช้ในการเรียนรู้เพื่อแก้ความหลง พวกเราเนี่ยมาเกิดบนโลกเนี่ยเพื่อเรียนรู้ ที่จะแก้ความหลง เพราะเราไม่รู้มาก่อนเลยว่าเรามาทำไม พอเราไม่รู้เราก็หลงไปในโลกอย่างกระเซาะกระเซิงด้วยความไม่รู้ก็ไปยื้อแย่งแข่งขันต่อสู้ในกติกาที่ นะ เห็นไหมในกติกาที่ต้องแย่งชิงกันอะ ลองสังเกตดูสิ ต้องแย่งชิงต้องต่อสู้โอ้บีบคั้นให้พวกเราต่อสู้ ขนาดนั้นเลยมันความทุกข์มันบีบคั้นขนาดนั้น นะแม้แต่ความเป็นญาติพี่น้องก็ไม่เห็นกันละ เมื่อความมืดครอบงำแล้วไม่รู้จักกัน นะ เราต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้น ความมืดมันครอบงำจิตใจมันเป็นอย่างนั้น เพราะความหลงสำคัญผิดเพราะความไม่รู้นะทำให้เราสำคัญผิดยึดถือเอาผิดนั่นเอง